อาฮาอาฮาอาฮาสวัสดีฮะ สวัสดีเพื่อนๆอีกแล้ว ก็มาพบกับอาร์มอีกแล้วนะฮะ ช่วงนี้คลิปแต่งหน้าเนี่ย เดี๋ยวจะกลับมาทำแน่นอนนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้เฮ้ยเวลาน้อยจริงๆ แต่ก็อยากจะทำคลิปมาให้ทุกคนนะคะ วันนี้มาพูดถึงเรื่องไลน์มาพูดถึงเรื่องแต่งหน้าดีกว่า เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้มาพูดถึง item เรื่องแต่งหน้าเนี่ยสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ไปเพิ่งทงเรื่องครีมอะไรอย่างเงี้ยบ้างก็เลยแบบว่า เอ้ย กลับมาพูดวกเข้าแต่งหน้าสักนิดนึงดีกว่าไหมคะ คือพี่จะบอกว่าขั้นตอนหนึ่งเนี่ยของการที่แต่งหน้าเนี่ย อย่างพี่ว่ามีความสำคัญก็คือการที่ลงผิว มันเป็นสิ่งที่ช่างแต่งหน้าทุกคนอยู่แล้วอะถ้าผิวดีอะแต่งอะไรมันก็ดี แต่ถ้าเกิดผิวไม่ดีเราก็มีขึ้นมาได้ถูกปะแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้และคนถามมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของ makeup base คนจะงงมากว่า primer อะไรคะพี่ makeup base คืออะไรคะพี่ รองพื้นอะไรคะพี่ งง งง เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง makeup base แล้วก็มาแนะนำ item ที่พี่ว่าเฮ้ย มันเป็น base ที่มหัศจรรย์และก็ใช้ดีจริง ๆนะคะ คือ base เราต้องพูดก่อนว่า base คืออะไร base มันคือการเหมือนแบบว่าเตรียมผิว เตรียมเขาเรียกว่าเตรียมพื้น เตรียมเขาเรียกว่าเตรียมสภาพผิวอะค่ะ เหมือนการปรับผิวของเราก่อน ปรับสีปรับอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบเฮ้ยดูเนียนดูเกลี่ยง่ายขึ้น มันจะคนละอย่างกับ primer นึกออกใช่ไหมคะ primer คือพื้นผิว แต่ base เนี่ยคือการปรับสีผิว นึกออกใช่ไหมและ base ที่พี่แนะนำเลยค่ะ วันนี้พี่จะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้นะคะ กับ base ของ Shinzo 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 ทำไม Shinzo เพราะว่ามันเป็น base ที่พี่ว่าเหมาะกับทุกคนและแนะนำนะใช้แบบว่าก่อนลงรองพื้นก่อนอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันใช้แล้วชีวิตดีขึ้นจริงๆ แล้วที่สำคัญคือ มันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยพี่หนูเนี่ยจะใช้ไอ้เนี่ย makeup base พี่หนูกลัวชิบหายเลยว่าหน้าหนูหน้าจะอุดตันไหมอ่ะหน้าหนูจะแพ้ไหมอ่ะหน้าหนูจะมีปัญหาอะไรนี้ไหมไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่านี่มีสารสกัดนะคะจากธรรมชาติถึง 5 ตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้าง คือเอาจริงๆพี่ลืมไว้ว่ามันมีอะไรบ้าง แต่พี่หาข้อมูลมาแล้วนะคะ มีสารสกัดจากอะไรนะ ดอกคาโมเลียนะคะ ผักเบี้ยใหญ่ ดอกคาโมไมล์นะคะ แล้วก็มีเมล็ดตันออร์แกน แล้วก็อ่อยถั่วแมคคาเดเมียนะสำหรับสารสกัดจากธรรมชาติพวกนี้มันช่วยอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือมันจริงๆเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนบำรุงไปเลยนะ บางคนบอกว่าแต่งหน้าเรากลัวแบบหน้าย่นหน้าย่นนี่ช่วยนะคะ จะช่วยไม่ช่วยทุกอย่าง พวกริ้วรอยกลายเป็นเหมือนแบบไปเป็นตัวครีมที่แบบบำรุงไปในตัวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยแบบเลิศมาก แล้วทีนี้หลายๆคนบอกว่าพี่คะแล้ว makeup base ยี่ห้ออื่นมันก็เหมือนกันนะอันนี้ต่างกันเนี่ยอันนี้มันเป็นสูตร essence ค่ะ คือพี่จะมีให้ดูคือตัวนี้มันเป็นสูตรที่เขาเรียกว่าตัว base เนี่ยพอเราทาไปปุ๊บนะคะแล้วเราแบบคลึงไปปุ๊บเราจะรู้สึกเลยว่ามันจะแตกตัวเป็นน้ำแต่ไม่ใช่ว่าโหแตกตัวเป็นน้ำแบบออกมาเป็นหยดติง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 ไม่ค่ะ คือคนที่ทาไปเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันอาจจะค่อยๆกระจายตัวแล้วให้ความรู้สึกชุ่มชื้นแล้วมันแห้งไปเลย ไม่มัน นะคะไม่มันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันเหมือนเป็นแบบบำรุงแบบเขาเรียกว่าไงนะเหมือนเป็นการเตรียมผิวไว้พร้อมแล้วเฮ้ยพร้อมแล้วเว้ยลงรองพื้นต่อเลยเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเป็นสูตรที่แบบหน้ามันก็ใช้ได้หน้าแห้งก็ใช้ได้ทีนี้เรามาพูดถึงอีกเรื่องนึงค่ะทำไมถึงมีอยู่3หลอดและทำไมมี3สีและแต่ละสีมันใช้ยังไงคะ มาเรามาดูดีกว่าว่าแต่ละสีเนี่ยมันใช้ยังไงเริ่มต้นที่สีแรกกันเลยดีกว่านะคะเสียบสีนี้เนี่ยเอ่ยชินโซนะครับ Drop Water ตัวนี้สีชมพูนะคะสีชมพูหรือออกม่วงๆนี่เองเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมีวิดีโอให้ดูด้วยก็คือตัวนี้มันเหมาะสำหรับคนนะคะที่ผิวขาวมากหรือว่าผิวขาวเหลืองแล้วแบบต้องการให้ undertone ของเรามันดูแบบมีเม็ดเลือดฝาดหรือมันดูแบบมีสีที่แบบเขาเรียกว่าไงนะให้มันดูไม่ซีดจนเกินไปให้มันดูแบบมีชีวิตชีวาบ้างเนี่ยพี่ก็แนะนำว่าใช้สีชมพูเพราะมันจะช่วยปรับผิวของเราให้มันกระจ่างแบบกระจ่างใสแบบอมชมพูนะคะมีเม็ดเลือดโฟมมีเม็ดเลือดฝาดทำให้หน้าของเรามันรู้สึกว่าแบบ มันมีชีวิตขึ้นนะอะไรอย่างนี้ขึ้นนะคะพอลงไปก็จะดู bright ขึ้นระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงกับแบบเวอร์มากนะอย่าลืมนะคะว่า makeup base เนี่ยคือเราลงไปเนี่ย คือสักพักเราก็ต้องลงรองพื้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยขาวจุงนะเลือกเอาความเหมาะสมอันนี้สีชมพูก็แนะนำไปแล้วเนาะต่อมาอีกตัวหนึ่งค่ะเราจะมาดูที่สีเขียวกับชินโซหลอดเขียวตัวนี้สีเขียวตัวนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ต้องการนะคะจะมีพวกปัญหาเรื่องของรอยแดงไม่ว่าจะเป็นรอยแดงที่ร่องจมูกรอยแดงที่ทรงที่สิวที่อะไรอย่างเงี้ยคือใช้สีเขียวเนี่ยมันจะเหมาะกับการที่ปกปิดพวกรอยแดงนะคะเหมือนเขียวค่าเขียวค่าแดงอ่ะสีเนี้ยค่าสีดำนึกออกใช่ไหมอ่ะเขียวค่าแดงนะคะค่าพวกรอยแดงเนี้ยก็จะช่วยได้ช่วยกันปรับว่าเราลงพื้นมันจะง่ายขึ้นเราไม่จำเป็นต้องลงรองพื้นที่มันหนาและสีเขียวอ่ะข้อดีของมันคือมันจะเพิ่มความกระจ่างใสถึง2ระดับ อ๋อคือเราทาไปก่อนเนี่ยอย่างเห็นไหมแต่ก่อนที่จะลงแบบผสมกับรองพื้นใช้ผสมกับรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ว่าถ้าเกิดตัวนี้พี่แนะนำว่าให้ทาก่อนเราให้ทารองพื้นนะครับก็จะทำให้มันดู bright ขึ้นถ้าเกิดคนชอบแบบขาวพุ่งขาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วปริมาณการใช้ก็แล้วแต่นะคะว่าน้องๆเนี่ยชอบแบบประมาณไหนแต่พี่สุคนชอบเวอร์ก็พี่อาจจะทาแบบเยอะหน่อยเพื่อให้เห็นความแตกต่างอะไรอย่างงี้นะตัวนี้ก็จะเพิ่มความ bright ความสดใสความกระจ่างใสขึ้นมาเลยนะคนที่แบบรู้สึกว่าหน้าหมองหน้าแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอยากเน้นขาวออร่าพุ่งเงี้ย base เขียวค่ะจัดไปเลยค่ะ base เขียวแต่ก็จะมีน้องๆอันนี้เอาใจทุกคนน้องๆบางคนบอกว่าหนูอ่ะไม่เอาอ่ะหนูไม่ชอบหนูไม่ชอบที่แบบเฮ้ยมันขาวไปมันอะไรไป มีนี่ค่ะ เป็นสีเนื้อนะคะเหมาะสำหรับคนทุกเฉดสีผิวเลยเหมาะคนขาวดียังไงอ่ะถ้าเกิดเป็นคนขาวเนี่ยทาตัวนี้เข้าไปปุ๊บมันจะทำให้หน้าของเราดูมีซีดบางคนแบบไม่ชอบให้มันขาวซีดอ่ะก็อยากให้มันเป็นสีแบบสีผิวปกติอ่ะอะไรเงี้ยก็ใช้เป็นตัวเนี้ยก็จะดูเป็นสีที่แบบกลืนคือบางคนอาจจะใช้แค่ตัวเนี้ยแล้วก็ทาด้วยแป้งฝุ่นจบละได้หรือแบบ บางคนที่แบบจะทาเป็น base ก่อนบางๆแล้วก็ลงรองพื้นก็ได้อีกเหมือนกันก็จะช่วยทำให้แบบเราลงรองพื้นง่ายขึ้นถูกไหม สำหรับคนผิวขาวไปแล้วใช่ไหมถ้าสำหรับคนผิวสองสีอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ตัวนี้ก็แนะนำเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ทำให้ความรู้สึกว่ามันหลอกหรือวอกนะคะแต่ว่ามันการปรับให้มันแบบมันเนียนก่อน แล้วที่สำคัญมันเหมือนเป็นบำรุงไปด้วยในตัวเพราะว่ามันจะบางทีอ่ะน้องจะบอกเลยว่าบางคนเนี่ยใช้บำรุงนะฮะเดี๋ยววางตัวนี้ก่อนนะบางคนใช้บำรุงไปเนี่ยไม่รู้หรอกว่าบำรุงบางทีมันทำให้เครื่องสำอางกลายเป็นคราบเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะถ้าเกิดเอาง่ายๆเลยนะ วันที่เราไม่มั่นใจเนี่ยตัดบำรุงออกไปเลยค่ะแล้วใช้ตัวนี้เข้าไปและที่สำคัญคือมันมี SPF นะคะ50 PA บวกบวกคือน้องไม่ต้องใช้กันแดดใช้ตัวนี้ก็ได้ นะหรือใช้กันแดดเพียวๆก่อนก็ได้นะและอีกคำถามหนึ่งที่งงแน่นอนจะบอกว่าตอนนี้มันแบบโหไอ้สามก็สามหลอดเนี้ยนะของชินโซเนี่ยเป็นอะไรที่แบบตอนนี้ในวงการพริตตี้กำลังฮิตมากแต่สีที่เขาชอบกันเนี่ยจะเป็นพวกประมาณโทนไม่เขียวก็ชมพูอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเวลามันขึ้นไฟขึ้นอะไรมันจะ bling แบบ มันจะ bright อ่ะมันจะดูสดใสมันจะดูแบบเฮ้ยมันเล่นไฟอ่ะพี่พูดถึงอย่างเงี้ยมันเล่นไฟมันช่วยเพิ่มออร่าเพราะเอาจริงๆแล้วตัวจริงมันก็ไม่ได้ออร่ามากขนาดนั้นเราแต่พอใส่พวกนี้ไปปุ๊บโอ้โห ขาวจุงเบยอะไรอย่างงี้แต่ถ้าเราเป็นคนปกติทั่วไปก็ใช้สีนี้ก็ได้นะคะแล้วสั่งซื้อที่ไหนเดี๋ยวพี่จะทิ้งไลน์กับ IG ไว้ให้นะคะเพื่อจะได้ดูน้องแบบบางคนอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะและพี่ว่าน้องๆต้องสงสัยได้เลยว่าเราจะลงตอนช่วงไหนของหน้าคะน้องจำ step ของหน้าพี่อย่างนี้นะ น้องล้างหน้าปึ๊บ ครีมบำรุงปึ๊บ กันแดดปึ๊บน้องลง primer ปึ๊บ primer ปึ๊บแล้วน้องก็มาลงตัว base ปึ๊บพอ base เสร็จปุ๊บน้องก็ลงรองพื้นแต่งหน้าจบหลังจากนั้นน้องก็แต่งหน้าตามปกติได้เลยตามขั้นตอนปกติทั่วไปนะเพราะฉะนั้นจำไว้นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว Makeup Base เป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเกิดคุณอยากจะแต่งหน้าให้ดูเป็นความ professional น้องแนะนำเอ้ยไม่ใช่น้องแนะนำพี่สิพี่ก็เลยแนะนำตัวนี้มากเลยกับชินโซตัวนี้นะไปตำมาซะนะคะถ้าเกิดเป็นช่างมีไว้3หลอดเถอะเอาจริงๆนะแต่เจ้าตัวนี้ชินโซ ราคาดีราคางามนะคะไปและบ๊ายบาย โอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปไฮยอเซโย คำสามิดาสวัสดีครับ